ปลา ตอนนี้ก็จับปลาสักพักแล้วนะฮะเราก็มาได้เมนูมาแล้วนะครับวันนี้ ใครจะมาร่วมก็มาเลยฮะเดินเข้ามานี่ครับ นี่
นี่ครับ
นี่ครับ
เอ่อเราจะใช้ใบไม้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใบไม้ไม่ได้สกปรกครับ
คือไม่สกปรกธรรมชาติ
มีจานไหม
ไม่มี
เดี๋ยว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 
จานมีที่ไหนเนาะ
สักครู่นะฮะ เสร็จแล้วครับปลาเผาของเราครับเดี๋ยวเรา มากินกันเลยครับ ใครอยากกินก็มาฮะไม่ต้องยืนยิ้มฮะ
เอาที่ปรุง
ใครกินปลาเผามาเลยฮะไม่ต้องยืนยิ้ม
ปรุงน้ำจิ้มก่อนปรุงน้ำจิ้มก่อน
มาครับ นี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเชฟของเรากำลังจะทำ น้ำจิ้มนะครับ
<laughs>
นะฮะ
ใครก็รู้จักจ่า
นะฮะนี่ครับมีดนะฮะ
<laughs> ใครก็รู้จักจ่า
เลาะมันก่อน นู่นมีดนู่นเลยครับจ่า
ใครใครรู้จักจ่า
อืมใครๆก็รู้จักจ่าหมดนะฮะ
เออ
เรากรีดหลังก่อนนะ นี่สดๆเลยนะฮะไม่มีแบบว่าไปค้างคืนไหนเลยครับ ขึ้นมาจากสระก็ เราก็จัดการเลย นะ ขึ้นจากสระแล้วก็แล้วก็ เผาเลยนะฮะ
อย่าไปทิ้งอย่าไปทิ้งเดี๋ยวห่อไปให้หมาที่บ้านด้วย
เอาให้หมาที่บ้าน
เอออย่าไปทิ้ง
นี่ฮะ ก็ได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เอาละครับตอนนี้ก็เดี๋ยว ไปครึ่งเนาะแล้วยำกุ้งเลยนะครับเดี๋ยวจะมีกุ้งนะครับ
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กุ้งเต้นนะครับยำนะครับ
เดี๋ยวมีกุ้งเต้นด้วยเมนูกุ้งเต้นนะฮะ
ครับอ่าขยักไว้หนึ่ง
เสร็จแล้วครับวันนี้ละจ่าเขาก็จะทำเมนู โอ้โหกล้องไม่ชัดเลย กุ้งเต้นนะครับนี่เราก็ทำนะ